สวัสดีครับ วันนี้มาต่อกันอีกหนึ่งคลิปครับ ลูกค้าซ่อมมาเองครับ บอกว่าเข็มน้ำมันไม่ทำงาน อ้าว จริงครับ ไฟรูปน้ำมันหมดไม่ทำงาน เข็มไม่ได้ตรงมาตรค่ามาตรฐานครับ เข็มวัดรอบไม่ได้ค่ามาตรฐานครับ เข็มความร้อนไม่ได้ค่ามาตรฐานครับ เข็มความเร็วพอได้ครับ ตัวเลขขึ้นปกติครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบวงจรครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สักครู่ครับ เอามาต่อกันนะครับ ตอนนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไฟน้ำมันโชว์แล้ว ทริป A ทริป B ได้ปกติครับ ต่อไปลองเข็มกันนะครับ ความเร็วกับวัดรอบ โอเคครับ เข็มกวาด smooth ครับ เรือนไมล์ถ้าไม่แม่นอย่าเผลอไปซ่อมเองนะครับ มัน มันค่อนข้างละเอียดครับ บางทีเคยเจอครับ หัวแรง หัวแรงกระเด็นเป็นสะกิดตัวอื่นหลุดไปครับ ต้องมาตามหาใส่ให้นะครับ บางทีสะกิดไปโดนตัวพวกนี้นี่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 ต้องตามหาใส่ให้ครับ วุ่นวายไปหมดครับ ส่งช่างดีกว่าครับ สนใจซ่อมเรือนไมล์ติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด แปด สอง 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 สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ช่างอ๋องนวมินทร์ครับ รับแก้รับจบครับ มีปัญหาโทรหาผมได้เลยครับ ถ้าส่งให้ผมซ่อมก็จะถูกกว่าส่งให้ผมแก้นะครับ บอกไว้ก่อน <laughs> ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ งานแก้มันต้องไล่ครับ เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำพัง โอเคครับ ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ